ใบกระท่อมน้ำต้มกระท่อมห้ามขายใกล้สถานศึกษาแผงลอยหาบเร่ฝ่าฝืนปรับ ห้าแสน บาทครับกดหัวใจให้เลยครับแบบนี้หลังจากที่ประเทศไทยได้นำพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดตั้งแต่ปีหกสี่ครับแล้วมีการใช้ประโยชน์จากพืชกระท่อมในเชิงเศรษฐกิจสร้างรายได้จากการส่งออกครับเฉลี่ยปีนึงเนี่ยได้หลายร้อยล้านบาทครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือการนำพืชกระท่อมเนี่ยมาใช้อย่างแพร่หลายโดยเฉพาะในกลุ่มของเด็กและก็เยาวชนครับและก็ส่งผลต่อสุขภาพด้วยฮะโดยข้อมูลจากเครือข่ายวิชาการเขาเปรียบเทียบในปีหกเจ็ดกับปีหกสองตอนที่พืชกระท่อมยังเป็นยาเสพติดครับพบว่าผู้ใช้พืชกระท่อมเนี่ยจากเดิม เจ็ดแสน คนเพิ่มเป็นสามล้านแปดแสนคนครับว่าเพิ่มเป็นห้าเท่าคนติดกระท่อมครับ หนึ่งแสนหกหมื่น คนเพิ่มเป็นหนึ่งล้านสามแสนคนหรือว่าแปดเท่าครับและสิ่งสำคัญพบว่าการบำบัดผู้ที่ติดพืชกระท่อมนะครับร้อยละสิบเจ็ดมีอาการจิตเวชกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจึงได้มีพิธีลงนามกำหนดสถานที่วิธีการและก็ลักษณะต้องห้ามในการขายใบกระท่อมครับลงนามโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับซึ่งประกาศฉบับนี้กำหนดห้ามขายใบกระท่อมและก็น้ำต้มใบกระท่อมใกล้สถานศึกษาในระยะ หนึ่งพัน เมตรหรือว่าหนึ่งกิโลเมตรครับห้ามขายในลักษณะของเร่ขายหรือว่าการจัดตั้งแผงลอยหากฝ่าฝืนมีโทษปรับ ห้าหมื่น บาททั้งนี้ครับประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนปปสหนึ่งสามแปดหกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกันใบกระท่อมในทางที่ผิดแก่เด็กและก็เยาวชนครับกดหัวใจให้หน่อยฮะ